สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กพกพาสะดวกนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Wanbo T สอง Free ของเรานั่นเอง เย้ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จุดเด่นของมันเลยก็คือเรื่องของขนาดที่เล็กนะครับ พกพาง่ายนะครับ สามารถฉายนะครับ ขนาดจอได้ใหญ่สุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วในระยะฉายเพียงแค่ไม่เกิน สาม เมตรเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีลำโพงในตัวด้วย สามารถที่จะพกพานะครับ ใช้งานได้ตามสถานที่ต่างๆ ได้อย่างสบายเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ ต่อมานะครับ มาดูรูปร่างของตัวกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีนะครับฟังก์ชันนะครับ การแก้ภาพนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูได้บวกลบสี่สิบนะ แล้วก็มีลำโพงสองตัวนะครับ นี่ฮะสามวัตต์นะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีช่องสำหรับเสียบลำโพงภายนอกด้วยนะครับ อันนี้เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ อ่า โอเค นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องดีกว่าครับ ว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ นี่ครับผม เปิดมาเจอนี่เลย ตัวเครื่องของเรานะครับ ฟึบ อันนี้นะครับ ด้านในกล่องก็จะมีโฟมกันกระแทกมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเวลาขนส่งเนี่ยของจะเสียหายอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าโฟมมันค่อนข้างหนาเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับผม และอันนี้จะมีตัวรีโมทคอนโทรลให้เรา แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ นะแล้วก็มีแบตเตอรี่ให้นะครับ เป็นแบต สาม เอ สำหรับใส่รีโมทนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องของเรานะครับ ที่มีอยู่ในกล่องของตัวนี้นะ อ่ะ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันดีกว่านะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่กดค้างเวลาเปิดปิดเครื่องนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นการปรับโฟกัสนะครับของภาพนะครับ นี่ฮะ สามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับ อ่า ก็สามารถที่จะปรับโฟกัสเวลาที่เราวางนะครับ เราก็ปรับโฟกัสให้ภาพชัดด้วยการหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะ แล้วก็ตัวด้านข้างซ้ายขวานะครับ เป็นลำโพงนะครับ ขนาด สาม วัตต์ สอง ตัวอย่างที่เราบอกไปนะครับ ด้านหน้านี่นะครับ ก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี นะครับ ในการใช้งานนะครับ ซึ่งเขาเคลมไว้ว่าอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ค่าความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีโลโก้นะครับ ด้านหน้านะครับ Wanbo ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็มีพัดลมนะฮะ ด้านใน แล้วก็มีช่องระบายความร้อนด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีเขียนนะครับ บอกว่า Design by Gorilla นะครับ โอ้โห เขาบอกว่า ดีไซน์แบบ Gorilla ใช่ไหม แล้วก็ผลิตที่ประเทศจีนนะ แล้วก็นี่นะครับ เป็นพอร์ตการชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ ในการโหลดไฟล์หนัง ไฟล์เพลง ไฟล์ภาพพวกนี้มาดูในตัวเครื่องได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นรูหูฟังนะครับ หรือว่าเอาไว้ต่อลำโพงก็ได้นะ อันนี้ก็ใช้แจ็ค สามจุดห้า มิลที่เราบอกไปนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีนะฮะนี่ที่วางกันลื่นนะครับ รวมไปถึงนะครับเราจะมีตัวที่สำหรับยึดกับขาตั้งนะครับ พวกขาตั้งกล้องปกตินี่แหละเราก็ใส่เข้าไปนะครับ มันจะได้ปรับระดับได้ง่าย ๆนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องก็เป็นพลาสติกนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ ดูดีนะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ย เวลาผมถือก็ประมาณนี้นะครับนี่ โอเค ถัดมานะครับก็จะมีนี่เลยนะครับ ตัวสายไฟนะครับ ในกล่องมีแถมให้แบบนี้ แล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะมีนี่คู่มือนะครับ มีภาษาอังกฤษนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถอ่านได้นะครับนี่ อ่ะโอเค ในส่วนของรีโมทตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะควบคุมการทำงานได้นะครับนี่ฮะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ มีปุ่มตั้งค่าต่างๆ กับเมนูหลักเปิดเสียงลดเสียงนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดเสียงดังค่อยเนี่ยเราต้องมาปรับที่ตัวรีโมทนะครับ ไม่สามารถปรับที่ตัวเครื่องได้เพราะว่าไม่มีปุ่มในการปรับเสียงนะ โอเค เพราะฉะนั้นรีโมทอย่าหายนะครับอ่ะ ในส่วนของการใช้งานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ in แบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ กล่อง Android ที วี กล่อง True Digital อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียบเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเอาภาพเนี่ยออกจากตัวเครื่องเนี่ยแล้วก็ฉายไปที่กำแพงหรือว่าจอภาพได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยตัวนี้ครับ Mi ที วี Stick นะครับ ตัวนี้เป็นของคู่กันเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะครับ ขอแค่มีกำแพงหรือว่าที่ฉายให้เราเนี่ยสามารถที่จะฉายได้ทุกที่แล้วก็ดูได้ที่ไหนก็ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เราเสียบนะครับเจ้าตัว Mi ที วี Stick ไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นเปิดเครื่องเสียบสายไฟนะครับ ต่อเจ้าตัว Mi ที วี Stick เนี้ยถ้าสมมุติว่าเราไปใช้ภายนอกบ้านใช่ไหมครับ เราก็แค่แชร์ hotspot นะครับจากมือถือของเรา และให้เจ้าตัว Mi ที วี Stick เนี่ยไปเชื่อมต่อมือถือของเรานะครับ เพื่อทำการดึงนะครับข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยของมือถือของเราเนี่ยมาใช้กับตัว Mi ที วี Stick แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดู YouTube นะครับ ดู Netflix หรือว่าจะเป็นพวก Premier League ผ่านแอป True ไอ ดี ก็สามารถที่จะใช้งานบนตัว Mi ที วี Stick กับตัวเครื่อง Wanbo ที สอง Free ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นคู่หูนะครับที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ นี่พกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายๆ เวลาที่เราไปแบบต่างจังหวัดใช่ไหมครับ เราจะไปสังสรรค์ปาร์ตี้ เราไม่ต้องพกอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ เราพกแค่ Mi ที วี Stick Wanbo ที สอง Free จัดไปเลยครับ แล้วก็ฉายตามผนัง โอ้โห แค่นี้ก็มีปาร์ตี้แบบที่เราต้องการได้แล้วนะ ดูบอลนะฮะ ดูการ์ตูนกับลูกๆตอนกลางคืน หรือว่าจะเป็นดูหนัง Netflix เนี่ย ใช้ไปครับ คุ้มมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าภาพนะฮะ แล้วก็การใช้งานที่ได้จากเจ้าตัว Wanbo ที สอง Free ตัวเนี้ยเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลยครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการใช้งานนะครับเจ้าตัว Wanbo ที สอง Free กันนะครับ อันนี้เราก็ทำการต่อเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ โดยใช้ Mi ที วี Stick นะครับต่อเข้าที่ด้านหลังนะครับของเจ้าตัว Wanbo ที สอง Free แล้วก็ฉายภาพออกไปนะครับ อันดับแรกเลยนะ ถ้าสมมุติมันมาปุ๊บนะครับ ให้เรากดที่เมนูนะฮะขีดขีดสามขีดก่อนนะครับ พอมาหน้าจอแบบนี้เสร็จนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับมาที่เมนูที่สี่ครับผม อ่าพอมาที่เมนูที่สี่เสร็จนะครับ อันแรกเลยครับให้เรากดเข้าไปนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนนะครับ แบบนี้นะฮะ Chinese เนี่ยพวกนี้ให้เราเลื่อนนะครับ หาคำว่า English ครับ อ่าจากนั้นก็กดปุ่มเมนูนะครับ เพื่อย้อนกลับมาได้เลย มันจะกลายเป็นเมนูภาษาอังกฤษแบบนี้ให้เรานะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูดีกว่าว่าเมนูทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ Picture Mode นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปปรับนะครับ ความสว่างภาพ Color ต่างๆ ได้นะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวอุณหภูมิสีนะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ Ratio นะครับ ปรับอัตราส่วนของภาพนะครับ ว่าจะเอา สี่ต่อสาม หรือ สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็อันนี้การวางโปรเจคเตอร์นะครับ ว่าเราวางรูปแบบไหนก็ปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับสำหรับตัวฟรีนะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับ พวกสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ภาพเวลาที่เราวางแล้วมันเบี้ยวๆนะครับ เราก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของอุณหภูมินะของตัวหลอดไฟของเรานะครับ นี่หลอด แอล อี ดี ที่ทำการฉายอยู่ตอนนี้อยู่ในอุณหภูมิ ห้าสิบสี่ องศานะครับ เมนูต่อมาคือเรื่องของเสียงครับผม อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ปรับการตั้งค่าได้นะครับ เบสต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับให้เป็น surround ได้นะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมปิดไปก่อน โอเค แล้วก็นี้ตั้งนาฬิกานะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับได้นะครับ ผมสามารถเซตจากตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูนะครับ การเลือกภาษานะครับ ผมอย่างที่เราแจ้งไปตั้งแต่ต้นนะ ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็คืนค่าโรงงานนะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการปรับตัวภาพนะครับ มีให้เลือกนะครับ สูงกลางต่ำแล้วก็ปิดนะครับ อันนี้ผมเลือกไว้สูงเลยนะฮะ อันนี้ก็คือการตั้งค่านะครับ การโชว์ตัวหน้าจอเมนูเนี้ย เวลาที่มันโชว์ ห้า วิไม่ได้ทำอะไรมันก็จะดับไปแบบนี้นะครับผม โอเค เราสามารถที่จะเลือกตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้มันโชว์เท่าไหร่ยังไงนะ ต่อมาก็เป็น Auto Source นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการเลือกนะครับ ตัวช่องที่เราทำการเสียบนะ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าเป็น ยู เอส บี ให้เรา auto นะครับ แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ต้องใช้ผ่าน ยู เอส บี นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวการตั้งค่าของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ แค่ตั้งค่านิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สามารถดูแบบนี้ได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเมนูในการใช้งานของตัว Wanbo ที สอง Free ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูผ่าน ยู เอส บี ก็จะใช้งานในโหมด Movie Music Photo พวกนี้ได้นะครับ แต่เราใช้ Mi ที วี Stick นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เลย โอเคครับ พอต่อเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ การใช้งานผ่านเจ้าตัว Wanbo ที สอง Free นะครับ กับ Mi ที วี Stick ดูนะ อันนี้เราใช้งานนะครับจาก Google Chromecast นะครับ เล่นจากตัวมือถือตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นที่หน้าจอตัวนี้ เราไปทดสอบเรื่องของเสียงกับเรื่องของภาพกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเสียงนะที่ได้จากลำโพงนะฮะของเจ้าตัว Wanbo T สอง Free ตัวนี้นะครับไม่ได้ต่อลำโพงภายนอกนะแต่ถ้าเกิดใครจะบอกว่าเฮ้ยมันยังค่อยไปนะครับก็สามารถต่อนะครับตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยเข้ากับลำโพงบลูทูธของเรานะครับผ่านตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลนะได้ด้วยนะครับหรือว่าเครื่องเสียงที่บ้านเราที่มีอยู่ก็สามารถที่จะต่อได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ โอเคหรือถ้าเกิดใครมีนะครับตัวปล่อยสัญญาณบลูทูธเนี่ยที่แปลงนะครับตัว สามจุดห้า เป็นบลูทูธแล้วก็เอาตัวบลูทูธเนี่ยไปต่อนะครับกับตัวลำโพงบลูทูธของเราก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับก็สามารถหาซื้ออุปกรณ์เสริมพวกนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปเปิดนะครับ วิดีโอให้ดูบ้างนะครับ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างหนังนะครับผมเนี่ยก็ ด้วยงบประมาณนะครับของเจ้าตัว ที สอง Free ตัวนี้ราคาเพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็สามารถทำให้บ้านของเราเนี่ยมีโรงหนังส่วนตัวนะครับแบบนี้ได้แล้วนะครับช่วงนี้นะครับยิ่งใครที่มีลูกนะครับอยู่บ้านปิดเทอมนะครับหรือว่าช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยเราสามารถสร้างเวลาแห่งความสุขกับลูกๆของเราได้นะครับนี่เลย เจ้า Wanbo T สอง Free ตัวนี้นะฮะตอบโจทย์แน่นอน โอเค หรือถ้าเกิดใครต้องการนะครับดูนะฮะซีรีส์นะฮะจาก Netflix หรือว่าการ์ตูนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานนะฮะจากเจ้าตัวเครื่องนี้ได้อย่างสบายๆเช่นกันนะครับก็เลือกเรื่องที่เราต้องการแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยนะฮะรวมถึงนะฮะการดูบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผ่านแอป True ไอ ดี เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันง่ายๆนะครับก็เพียงแค่โหลดแอปนะฮะลงมือถือของเรานะครับต่อ Google Chrome นะผ่านตัว Mi ที วี Stick ตัวนี้นะครับ
ในโลกใบนี้ ความแน่นอนในสิ่ง
แค่นี้เองนะครับก็สามารถที่จะใช้งานนะครับการดูนะครับตัวแอปนะฮะ True ไอ ดี ที วี จากตัว Wanbo T สอง Free ตัวนี้ได้แล้วนะครับก็ใครที่สนใจนะครับเราจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย มองเห็นผมไหมเนี่ยมืดหน่อยนะครับคลิปนี้โอเค